ค่ะสวัสดีค่ะ พี่ปทุมทิพย์รุ่งเรืองแสนสุขนะคะ ได้มารับเชื่อพระเจ้าที่คริสตจักรหลักชัยชีวิตนะคะ อดีตพี่ก็เป็นคนตรงนะคะ แล้วก็เป็นคนป่วย ป่วยขั้นแบบว่าเดินไม่ได้ แล้วก็จะต้องเอาเก้าอี้ แล้วก็เอาผ้ารองน้ำลาย พูดก็ไม่ได้นะคะ พี่เป็นคนจีน พี่ต้องกราบไหว้เอ่อ พระเจ้าหลาย ๆ ที่นะคะ พี่ก็ขอบคุณพระเจ้าวันหนึ่งนะคะ พี่ตัดสินใจ ยอมรับ ในการที่พี่เจ็บป่วยพี่รับตรงเป็นคนตรงเจ้านะคะ แต่วันหนึ่งพี่ไปบอกกับเพื่อนบ้านว่าชวนเขาทอดผ้าป่ากับพี่นะคะ พี่ก็แสวงหาสิ่งที่ดี แต่พี่ขอบคุณพระเจ้าที่บ้านนั้นปฏิเสธพี่ว่าเขาเป็นคริสต์เขาไม่ทำบุญ พี่ก็โกรธมากความร้อนอ่ะมันลงมาที่ตัวเราเหมือนกับโกรธที่ว่าคนพุทธเข้าไปบอกบุญที่ไหนเขาจะไม่มีการปฏิเสธบุญนะคะ แต่บ้านเนี้ย ปฏิเสธพี่แล้วพี่ก็โกรธเขาพี่เดินออกมาเจอเด็กตัวเล็กๆอายุสามขวบบอกว่าป้าจิ๋มไปโบสถ์กับหนูไหม มันเหมือนกับแม่น้ำ อะไรสักอย่างเนี่ยทำให้ใจพี่จากร้อนเป็นไฟ ลงสยบได้นะคะ แล้วพี่ก็ถามว่าไปโบสถ์ทำไมเขาบอกว่าเออ ไปดูหนูรำวันที่โบสถ์นะคะเผอิญเอ่อผ่านมาวันที่สิบสามสิงหาเป็นวันแรกที่พี่ไปโบสถ์กับเขาสาเหตุมันเกิดขึ้นคือตื่นเช้ามาในวันที่สิบสามตอนตีห้าได้ยินเสียงบอกว่าตื่นเถอะลูกจะได้เปลี่ยนชีวิตใหม่พี่ก็อาบน้ำแต่งชุดขาวแล้วเข้าไปจุดธูปรอบบ้านแล้วก็ไปนั่งอธิษฐานแต่วันนั้นมันร้อนรุ่มพี่ก็เลยออกจากห้องนั้นแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าไปที่บ้านที่ปฏิเสธพี่ว่าจะไปโบสถ์ไหมถ้าไปโบสถ์ก็ไปไม่ไปฉันจะไม่ไปแล้วนะเขาดีใจตื่นเต้นพอวันนั้นเราไปโบสถ์ใช่ไหมคะเราก็รู้สึกว่าเข้าไปก็เป็นบ้านทาวน์เฮาส์ธรรมดาแล้วก็ไปยืนนมัสการนะคะแต่สาเหตุแรกคือเป็นรองช้ำอยู่ดีเหมือนกับมีไฟแตะที่ศีรษะลงมาที่ตัวร้อนวูบไปหมดไปที่ปลายเท้าที่เราเดินเขย่งมาสามสิบปี ขาที่เขย่งนั้นติดพื้นเราก็ตกใจเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นก็เลยถามละไมขาฉันทำไมเหยียบพื้นได้เขาบอกเนี่ยพระเจ้ารักษานะคะก็เป็นที่มาที่ไป ยอมรับว่าอืม พระเจ้ามีจริงก็เลยกลับมาบ้านเขานะคะพออาทิตย์ที่สองเราก็ไปใช่ไหมคะอาจารย์ก็พารับเชื่อนะคะก็ยังไม่รับเชื่อบอกว่าเรายังมีหนี้สินมีเราต้องไปแก้บนเพราะว่าเราเชื่อในกรรมที่เป็นเผ่าพันธุ์เราต้องหมดกรรมก่อนถึงมาเชื่อพระเจ้าได้แต่อาจารย์บอกว่าถ้าคนมาเชื่อพระเจ้า จะพระเจ้าจะไถ่หนี้ให้เราหมดเวรหมดกรรมนะคะ ก็ อยากเชื่อแต่ขอเรากลับไปคิดอาจารย์บอกว่า ไปคิดอะไรคือเราจะไปไปกู้เงินมาไถ่ไถ่หนี้หัวหมูเก้าสิบเก้าหัวให้หมดแต่ขอบคุณพระเจ้าที่อาจารย์บอกว่าจะมีชายคนหนึ่งไถ่หนี้ให้เราโดยที่ไม่เรียก การคืนนะคะ พระเจ้าให้เราฟรีๆมีชายคนหนึ่งไถ่หนี้คุณฟรีๆไม่ต้องไถ่เราก็ คือรับปากคือก็ยังเป็นมนุษย์อยู่ใช่ไหมคะ พระเจ้าบอกให้เชื่อรับด้วยปากเชื่อด้วยใจ แต่มันในใจเรามันมันกำลังต่อต้านว่าเชื่อดีไม่ดี ก็เลยรับปากขอบคุณพระเจ้าที่พอรับปากเชื่อปุ๊บเราก็ล้มปึ้งใช่ไหมฮะล้มปึ้งอย่างแรง ก็ไม่มีใครรับ แต่เราก็ขอบคุณพระเจ้าในการที่ล้มครั้งนั้นมีสันติสุขที่เราได้นอนนะคะ แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ชำระเราตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า พอเราลุกขึ้นมาเรากลายเป็นคนละคน ก็จากนั้นไปก็เป็นคนที่ชอบประกาศชอบคุย เขาถามว่าไปเชื่อพระเจ้าได้อะไร เอาอย่างนี้กันนะ พูดไปก็ยังพูดไม่เป็นพูดไปครั้งแรก ขอทำทำตามที่อาจารย์เขาทำก็แล้วกัน คนปวดขาใช่ไหมคะ เอามือวาง แล้วก็บอกว่าในนามพระเยซูขาที่ปวดจงหาย แล้วลูกแกะคนแรกที่เขาไปเชื่อที่เขาฟังเราเขาหายอีกอาทิตย์หนึ่งเขาก็ไปโบสถ์โดยความฝันว่าเขาได้ขึ้นไปยืนบนธรรมาสน์ไปพูด ไปพูดเรื่องราวของเขา พอพาเขาไปโบสถ์ปุ๊บ ก็จริงนะคะเขาก็เห็นว่ามีพระเจ้าจริง ตั้งแต่นั้นไปพี่ก็เป็นคนที่ประกาศ มีของประทานในการประกาศพาคนเข้าไปรับเชื่อพระเจ้า มีของประทานในการที่ไปประกาศวางมือรักษาโรคพี่ตัดสินใจรับใช้พระเจ้า โดยที่ไม่ได้ทำธุรกิจอะไรเลยนะคะ แต่พระเจ้าเลี้ยงดูโดยการที่ พี่สามารถที่มีเงินแจกจ่ายคนอื่น มีเงินที่จะเติมน้ำมันไปรับใช้พระเจ้า แล้วก็เกิดผลนะคะ แล้วพี่ก็ขอบคุณพระเจ้าทุกวันนี้นะคะ พระเจ้าบอกว่าให้เราแสวงหาแผ่นดินและความชอบของพระความชอบธรรมของพระองค์ก่อนและพระองค์จะเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงนะคะ ที่ขาดให้กับเราทุกวันนี้ครอบครัวพี่มีสันติสุขลูกหลานอยู่ในโอวาทอยู่ในพระคำของพระเจ้า ลูกหลานทำงานอะไรก็จำเริญขึ้นนะคะ สิ่งที่พี่มีอยู่ตอนนี้คือพี่มั่งคั่งในฝ่ายวิญญาณ แล้วพี่มีสันติสุขในโลกนี้นะคะ จากโลกนี้ไปพี่ได้อยู่กับพระองค์แน่นอน พี่ก็อยากจะขอท้าทายพี่น้องนะคะ ให้เข้ามาอยู่ในความสว่าง เพราะพี่ได้เห็นคนมากมายนะคะ ที่ตกทุกข์ได้ยาก ไม่มีอาหารจะกิน แต่ถ้าลองมาเชื่อในพระเจ้า คุณจะไม่อดสิ่งใด เพราะพระคำบอกว่า ผู้ที่แบกภาระหนักจงมาหาเรา เขาจะหายเหนื่อยและเป็นสุข เพราะว่า คนที่เป็นหนี้มาอยู่ในพระเจ้า เขาก็หมดหนี้ พระเจ้า เอ่อแตะต้องให้เขามีทางออกนะคะ เขาได้เห็นทางสว่างคือทางออกที่เขาได้หลุดพ้น แล้วเขาก็มารับใช้พระเจ้านะคะ บางคนเจ็บป่วยนอนเจ็บป่วยนะคะ พระเจ้าวางมือแตะต้องให้เขาหาย เขาหายนะคะ จากเป็นโรคไตหายแล้วเขาก็มา รับใช้กับพี่นะคะ พี่อยากจะเชิญชวนพี่น้องลองมาดื่มและกินนะคะ ชีวิตเราจะสูงขึ้น พระเจ้าเพิ่มเติมชีวิตให้กับพี่ เชิญค่ะ ลองมาเชื่อนะคะ ลองมาชิมพระเจ้านะคะ ฟรีๆค่ะ พี่ก็ต้องขอบคุณพระเจ้าค่ะ เพราะพี่ได้พระเจ้ามาฟรีๆ พี่ก็อยากแบ่งปันให้พี่น้องฟรีๆ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ